สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนประกอบรถของเกม Pick Up นะครับ ทุกคน ในตู้เย็นมีอะไรเนี่ย เอาค้าง เอา ตู้เย็นไม่มีอะไร แล้วเราไปประกอบรถกันเลย นี่นะครับรถ มาดูตามผมเลยนะครับ หยิบกล่องเครื่องมือสีดำๆนี้มา นี่อะไร โอเค แล้วก็ยังไงวะ เอานี้ออก นี่นะครับ วางเลย พยายามชี้ไปตรงรูนี้นะครับ เปิด โอเค เปิดได้แล้ว ควรจะประกอบเครื่องก่อนหรือประกอบกระโปรงรถก่อนก็ได้นะ แต่ผมเลือกประกอบกระโปรงรถก่อน ผมใส่ไปแบบนี้ หยิบประแจเบอร์ 14 ตรงกลางมา แล้วก็ชี้ไปตรงนี้นะ นี่กดนี้ กดตามเลย โอเคนะทุกคน อะไรเนี่ย อ๋อ โฆษณามัน เดี๋ยวขอปิดเน็ตก่อนแป๊บหนึ่ง โฆษณามันกวน โอ้ย มันแหลกจังเนาะ เนี่ยทุกคนประกอบตามเลย จำหันนี่ นี่นะ กดตรงนี้แล้วก็มันก็จะยกล้อขึ้น หยิบล้อมา อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน มันยกไม่สูง เนี่ยทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไร มันต้องยกใหม่ใส่ใหม่ตลอดเลย เออ นี่ได้แล้ว กรอบ มันขอปิดกล้องแล้วกัน ปิดกล้อง รำคาญ แล้วก็เอาเบอร์ 19 มา ข้างบนสุดนะ เบอร์ 19 นี่โอเคเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เอาไอ้นี่ลง นะครับทุกคนเอาไอ้นี่ลง เอาไว้หลังรถนี่แหละ ขี้เกียจเดินไกล ต่อไป นี่เอาไอ้ตัวนี้มานะ นี่ เอาตัวนี้มา ใส่งี้ เอาเบอร์19เหมือนเดิมนะ19 จี้ตรงนี้ นี่มันจะมีน็อตขาวๆขึ้นมา กดไปนะมันก็จะขันให้ แบบนี้เลย นั้นจะใส่ นี่ต้องใส่ตัวนี้ก่อน นี่เอาตัวนี้มา ตัวนี้ใส่ได้เลย แล้วก็เอาสายพานตัวนี้มา เฮ้ยไม่ใช่กดผิด ให้กดซูม ตรงนี้นะเนี่ยให้กดซูมตรงนี้ ข้างๆนี้เนี่ย ก็กดจิ้ม มันก็จะใส่ให้ เอาฝามา ฝานี่คือใส่ได้เลย โอเค แบตเตอรี่ นี่ ต้องใส่ไอ้นี่ก่อน ใส่ตัวที่มันอยู่ลึกๆก่อนนะ นี่ใส่ไปแล้ว เบอร์14 4มา เบอร์14ก็ดูตามเลยนะ นี่ ขันไป ใส่กันชน ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะ เบอร์19นะกดตรงนี้ โอเคเสร็จ ไอ้กันชนหน้าใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะ ได้มีผลอะไร หยิบท่อนี้มา ใส่ไป เบอร์14โอ้โหน็อตตั้ง8ตัว ขัน โอเคครบ8ตัว ก็อยากให้เกมนี้มันเก็บของใส่กระเป๋าได้เนาะทุกคน มันต้องเดินไปเดินมาหยิบของนู่นหยิบของนี่ไปมาไปมา มันเสียเวลา มันเสียเวลานะทุกคนมันต้องเดินไปเดินมา เอาไดสตาร์ทมาเฮ้ยไดสตาร์ทยังดูใหม่ ใส่นี้ไป เบอร์14เบอร์14มานะทุกคน ขัน น็อตแค่2ตัว น็อตแค่2ตัว เฮ้ยมันไม่ขันยากใช่ไหม โอเคนะทุกคนเสร็จแล้ว เอาตัวนี้มาเก็บไว้ นะทุกคน เอาไอ้ตัวนี้มา นี่นะ นี่ใส่ตรงนี้ ต้องใส่ ถ้าจะใส่ตัวนี้เนี่ยต้องใส่ไดสตาร์ทก่อนนะถึงมันจะใส่ง่าย ก็หยิบเบอร์14มา น็อตก็แค่2ตัว แค่นั้น แล้วก็เอามาเก็บ โอ้ยขี้เกียจเดินไปเดินมาจริงๆ หยิบสายพานมา ใส่ไป ใส่ตัวนี้ท่อคาบู ใส่ไป เอาเบอร์14นะทุกคน14นี่เบอร์14จี้ไป น็อตเหมือนจะ8ตัวโอ้มันเยอะจังวะ โอเคครบ8โอเคเก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็ลุกขึ้น เอาคาบูมา นี่ ใส่ตรงนี้ เอาเบอร์10หรือเบอร์14ไม่รู้นะ เบอร์10นะมั้ง เบอร์10โอเคเบอร์10มา ใส่ตรงนี้ เอาท่อตัวนี้มา ยัดใส่ เอาหม้อน้ำ ยัดใส่ เอาท่อตัวนี้มา แล้วก็ยัดใส่เลยนี่ ตัวจ่ายไฟหัวเทียน นี่ก็เบอร์ 14ใช่ไหม คือเบอร์ 19 กับเบอร์ 10 อ่ะมันมีนิดเดียวนะแต่เบอร์ 14 อ่ะมีเยอะเลย น็อตส่วนมากทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเบอร์ 14 นะทุกคน 19 มีไม่กี่ชิ้น แต่เบอร์ 14 นี่มีหลายชิ้นเลย ใส่อันนี้น่าจะเบอร์ 14 โอเคเบอร์ 14 โอเค อันนี้เดี๋ยวก็ เอาอะไรวะ หัวเทียนนี่เป็นส่วนที่ว่าประกอบยากที่สุดแล้วนะ เนี่ยมันลึกนี่มันต้องจ้องไปลึกๆนี่ นี่นะต้องใส่ นี่นะกดซูมจะอยู่ตรงข้างๆนี้ นี่ก็อันนี้มาอีกอัน กดซูม อยู่ตรงขวามือตรงนี้นะเนี่ย แล้วก็เอาอีกอัน หัวเทียนจะมี4หัว โอ้โหนี่มันยากมากเลย โอ้โหเมื่อกี้หัวเทียนสีน้ำตาลเข้มเลย โอ้โหหัวเทียนคงได้เปลี่ยนใหม่อะ แล้วประกอบใส่อย่างนี้ แล้วใส่ไฟมา เกมนี้เขาน่าจะทำกระเป๋ามาเนาะเกม Pick Up คือมันต้องแบบเดินไปเดินมามันก็สมจริงโพด มันไม่เหมือน My Supercar ไง My Supercar มันเก็บของใส่กระเป๋าได้ นะทุกคน ประกอบอย่างนี้นะ ไม่ใช่คนเล่นเกมนี้แล้วไปทำรถจริงแล้วมันซ่อมได้จริงนี่คือสุดยอดเลยนะถ้าเล่นเกมนี้ แล้วไปทำของจริงถ้าซ่อมได้นี่คือสุดยอดมาก ก็สุดยอดจริงๆอ่ะ โอ้โหยาก เดี๋ยวเอาอะไรอีกวะ อ๋อส่วนตรงนี้เสร็จแล้ว ปิดกระโปรง เปิดประตูรถ เดี๋ยวไปหยิบกล่องเครื่องมือก่อน หยิบกล่องเครื่องมือมา เอามาไว้ในรถเลย เอาไว้ตัวนี้มา ตัววัดรอบ นี่ใส่ เบอร์ 10นะตัววัดรอบ มันยากจังวะ เอานี่นะเบอร์10โอเคก็ เก็บ พวงมาลัยเบอร์14นะทุกคน พวงมาลัยเบอร์14แค่น็อตเดียว โอเค น่าจะเสร็จหมดแล้ว โอ้ลืมเติมไอ้นั่น เดี๋ยวเปิดกระโปรง ถ้าใครอยากเปิดกระโปรงก็อยู่นี่นะไอ้ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้นี่ ดึงน่ะมันดังแกรก นี่เปิด เติมตัวนี้น่าจะเป็นน้ำหรืออะไรไม่รู้ นี่ต้องเติมตรงนี้ หมดแล้วก็ทิ้งไป ไม่ได้มีประโยชน์ เติมไปเลยเติมให้หมดเลย เติมให้หมดไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวมา อ่ะมาแล้วทุกคน โทษทีเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำนิดหนึ่ง ประกอบรถเสร็จแล้วเนาะ ปิดกระโปรง แล้วก็ นั่งเบาะรถ ปิดประตู ก่อนจะออกรถก็เอาเบรกมือลง อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรไม่รู้อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ เปิดกุญแจ อ๋อนี่ งง มันคืออะไรนี่ อ๋อนี่ปัดกระจก กด2ทีคือปัดรวดเดียว กดอีกทีก็หยุด กดแช่ไว้ เดี๋ยวลืมเติมน้ำมัน ลืมเติมน้ำมันเลย เปิดฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้ เอาน้ำมันออกมา เติมจนหมดเลยนะ ไป ขึ้นรถ เปิดกุญแจแล้วก็กดตรงจอค้างเอาไว้เลยนะ กดแช่ไว้ โอเคติดแล้ว เขาอัปเดตใหม่ไง ไม่ต้องกลัวมันดับบ่อย คันเร่งอยู่ตรงนี้นะ ค่อยๆขับ นี่นะทุกคนเลี้ยวตามนี้ คือพี่เล่นมาก่อนไงทุกคน พี่ก็เลยชำนาญนิดนึง ชำนาญมากเลย ถ้ามือถือใครไม่แรงเนี่ยถ้าเล่นแล้วมันจะแหลกนะ เกมเนี้ย ขนาดมือถือแรงนะเนี่ยมันยังแหลก อันนี้พี่เล่นบนมือถือนะทุกคน คือพี่เล่นบนมือถือโอ้ ขับยากอยู่นะนี่ โอ้โอ้โอ้ขับยาก นี่นะทุกคนก็ขับประมาณนี้ ถ้าอยู่ในป่าแบบนี้ให้ใส่เกียร์หนึ่งอ่ะเหมาะสุดแล้ว ลัดแม่งเลยลัดแม่งเลย นาน ไม่ต้องขี่ตามทางก็ได้นะทุกคน เลี้ยวมา อันนี้เบรกนะ ทุกคนจะเจอทางแยกนะทุกคน ทางนี้จะไปอีกทาง ทางนี้ก็จะไปอีกทาง แนะนำให้ไปทางนี้นะทุกคน มันจะไปแถวร้านค้า มันจะไปแถวร้านค้า มันจะมีร้านซ่อมรถด้วย ไป เนี่ยมันเลี้ยวยาก เกมนี้ มันไม่มีโหมดซูมออกนะทุกคน มีแต่มุมคนขับ มันเป็นมุมมองที่หนึ่ง ทุกคน โอ้แหลกแหลกโอ้ ขับยากอยู่นะเนี่ย โอ้ขับยากอยู่นี่เนี่ย ตรงนี้เป็นสะพานทุกคนต้องขับดีๆล่ะไม่งั้นตกบ่อน้ำแน่เลย ขับไปชิวๆ โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ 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 เลี้ยวยากจังวะ พวงมาลัยมันแข็ง โอ้ โอ้ มาถึงถนนใหญ่แล้ว เลี้ยวแม่งเลย ไปเลย สับเกียร์ 2 เลย ไป สับเกียร์ 3 เลยทุกคน เกียร์ 3 มันจะกระตุกนะทุกคน เวลาใส่เกียร์แล้วมันจะกระตุก ค่ามันจะกระดุก ค่ามันจะกระตุก โอ้ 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 แรงอยู่นั่นทุกคน รถ ให้ทุกคนซิ่งลงเลย ซิ่งลงเลย ซิ่งลงเลย โอ้ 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 อีก อีก โอ้ โอ้ อีก ใส่เกียร์ 1 อีก โอ้ ชนจนได้ มาจอดรถ เดี๋ยวจะเลี้ยวรถก่อนนะทุกคน แป๊บหนึ่ง อีก ใส่เกียร์ถอย เบรกอีก จอดรถ ดับกุญแจ ดึงเบรกมือ ปิดจื้อ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็ถ่ายอันนี้ โอ้ ถ่ายไม่ได้ ถ่ายมันไม่ได้อะ มันอัดวิดีโออยู่ไง นั้นก็เอาไว้เท่านี้นะทุกคน บ๊ายบายโย่ บาย บ๊ายบายนะ